วันเนี้ยหยิบออกมาอ่านดิอ่านได้เหรอแต่ละชิ้นน่ะ
อืม อืม
และนี่นะยังดีนะเจ้าพวกม็อบเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้อ่านนะ
อืม
แค่ได้ฟังได้สัมผัสเรื่องนะถ้าหยิบเอารายงานนั้นมาอ่านนะพวกเขาจะช็อก
อืม
พวกเขาจะช็อกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยตอนที่เขาเด็ก
มองโลกมองไทยนะครับเราก็จะมาดูนะว่าภายหลังที่เจ้าหน้าที่รัฐปราบปรามผู้ประท้วงประเทศต่างๆค้นหาความจริงกันอย่างไรและดูกันว่าไทยนั้นเคยเข้าใกล้ความจริง
ครับ
แค่ไหน
เหรอฮะ
นะฮะ
ยังมีความหวังกับสังคมนี้เหรอครับในเรื่องนี้
แม่ ยังมีความหวังอยู่บ้างฮะ
เอาแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องทำเหรอ
นะครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องทำฮะ
เอาแล้วบ้านเราไม่เห็นทำนี่
ปัญหาคือบ้านเราทำ
ไม่ทำฮะ
แต่ผลที่ออกสอบมาเนี่ยมันแย่กว่าตอนแรกที่เราจะไปมีปัญหากับเขาอีก
คือมันบิดเบือนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
คือผลมันฟอกไง
อ่า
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 คือคุณคิดว่าแป้งน่ากลัวแล้วเนี่ยในบางเรื่องเนี่ยมันเป็นผงซักฟอกด้วย
ใช่ไหม
อืม
อันเนี้ยมันน่ากลัวกว่าแป้งเข้าไปอีก
นะฮะ
ใช่มันไม่ใช่แค่แปะหน้าทาปากใช่ไหม
นะฮะ นะแล้วมันก็มีอะไรแปลกๆเยอะมากกับบ้านเราอ่ะอย่างเช่น
เนี่ยมันฟอกให้ขาวเลย นะครับ
กสมใช่ไหม
ครับ
ออกมาบอกว่าการชุมนุมทำได้ตามสิทธิเสรีภาพแต่มันจะต้องสัดส่วนพอควรตำรวจห้ามใช้ความรุนแรงแต่ประชาชนต้องห้ามยั่วยุโทษนะครับตำรวจเขาบอกว่าแก้ออกมาชุมนุมนี่มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นกสมต้องบอกว่าตำรวจผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่ไปสร้างข้อจำกัดไม่ให้มีการชุมนุมและพอเขาชุมนุมแล้วพอคุณอ้างว่ามันผิดกฎหมายคุณใช้ความรุนแรงในการ justify การใช้กฎหมายของคุณได้ไง
คือบางครั้งเราก็เนี่ยคือการสลายการชุมนุมเนี่ย
และ โอ้
คุณไม่สลายเนี่ยนะเขายังไม่ได้มีท่าทีอย่างอื่นเนี่ยคุณก็ดำเนินคดีเขาไป
อืม
ดำเนินคดีย้อนหลังได้ทำไมคุณไม่สลายอีกฝ่ายหนึ่งอะ
อืมไม่เคยทำอ่ะ
ใช่ไหมก็เพราะสุดท้ายคุณก็ชี้เหตุว่าคุณก็ดำเนินคดีกับเขาไง
อืม
ไม่สลายคดีก็ยังมีอยู่
ฮะ
อืม
ไปสลายทำไม
อืม
ถูกไหมในเมื่อเขาสั่งสลายมันถูกกฎหมายตามที่คุณบอก คุณก็จับเขาทีหลังหรือว่าไปดำเนินคดีย้อน
อืม
ซึ่งก็ทำ
หลังก็ได้
ซึ่งก็ทำอยู่แล้ว
ก็ทำไปสิทำไมมันกลายเป็นว่า
เออแล้วไปสลายทำไม
มันเหมือนเป็นการแก้แค้นกันไงคุณสังเกตป่ะการสลายมันไม่ได้เกิดจากวันแรกที่เขาชุมนุมเสมอไปหรอกมันจะเกิดจากการที่มันมีความขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมาอ้างตลอดว่า
อืม อืม
เราไม่ใช่ ผู้ขัดแย้งแต่คุณทุบเอาทุบเอาอ่ะ
อ่า แต่ก็บอกว่าเราก็ถูกทำร้ายนะ
เห็นไหมก็คือ
อ่า
คุณ victimize ตัวเองอ่ะคุณทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อเพื่อที่จะหาเหตุผลในการใช้ความรุนแรงอ่ะ
อืม นะฮะ
เรื่องของเรื่องคือคุณดำเนินคดีเขาผิดกฎหมายไหนคุณก็ดำเนินคดีสิฮะ
ฮะ ซึ่งก็ไม่ว่าก็โอเคคุณจะกลั่นแกล้งยังไง
ก็ไปสู้กันในคดี
ไม่ ประกันไม่
อืม
เพราะว่าเมื่อคำตัดสินคดีมันค้านกับความเข้าใจของผู้คนเนี่ยคุณก็โดนเองหรือถ้าคำตัดสินคดีมันแฟร์ประชาชนก็ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมแบบ
ให้ประกันอะไรยังไงก็
อืม
นั้นคุณก็ชนะ
แต่ส่วนหนึ่งคือกระบวนการยุติธรรมมันก็จะช่วยทำให้การใช้อำนาจที่มัน
ฮะ
excessive ของตำรวจหรือของรัฐหรือในทางกลับกันนะฮะการ
ครับ
ใช้ความรุนแรงของประชาชนที่กลับไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดบรรทัดฐานแต่บ้านเรารู้สึกมันจะ
อืม
ไปได้ด้านเดียวนะตำรวจไม่เคยโดนนะ
ไม่มีปัญหาก็คือว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยมันไม่ได้เป็นกลางแบบมองคู่ขัดแย้งรัฐกับประชาชนแต่มันกลายเป็นเครื่องมือของรัฐในการกดปราบประชาชนด้วย
มันเป็นส่วนหนึ่งของรัฐด้วย
คือพูดง่ายคุณโดนสลายการชุมนุมแล้วคุณยังโดนเรื่องกระบวนการยุติธรรมเล่นงานคุณอีก
นะฮะ
อืม
นะฮะ
แทนที่มันจะเป็นตัวตัดสิน
ครับ
นะบนเส้นทางประชาธิปไตยไทยที่ใกล้อายุ
ครับ
90 ปีไปเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐเคยใช้ความรุนแรงในนามของการรักษาความมั่นคงหลายครั้งรัฐบาลเคยจัดให้มีการรวบรวมข้อเท็จจริงหลายหนนะครับแต่รายงานแทบไม่เคยออกสู่สายตาประชาชนเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
การตรวจสอบที่ประชาชนได้เข้าถึงรายงานมีเพียงครั้งเดียวฮะคือกรณีการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี
ครับ
53 ซึ่งเป็นครั้งที่ถูกวิจารณ์ว่ารับรองความชอบธรรมของการใช้กำลังของฝ่ายรัฐอย่างที่อาจารย์พิษบอกอ่ะคือฟอกขาว
ครับ
นะฮะซึ่งการค้นหาความจริงของรัฐไทยมีเรื่องราวอย่างไรนะฮะสำนักข่าวออนไลน์ The Matter เคยสัมภาษณ์นายคณิต ณ นครอดีตอัยการสูงสุดผู้ตอบรับคำเชิญของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้เป็นประธานคณะกรรมการนะครับอิสระตรวจสอบค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 63 มาคำให้สัมภาษณ์ในวาระครบ 10 ปีของเหตุการณ์ทำให้หลายคนเพิ่งได้รู้ว่ารัฐไทยเคยเก็บรายงานใส่ลิ้นชักมาแล้วหลายเล่มเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 35 มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโดยมีนายโสพลรัตนากรนะอดีตประธานศาลฎีกาเป็นประธานนายคณิตเข้าร่วมเป็นกรรมการในครั้งนั้นและบอกว่าเมื่องานจบผมไม่เคยได้เห็นตัวรายงานสรุปนั้นอีกเลยนะฮะ
เออ ผมก็ไม่เคยเห็นนะมีใครเคยพูดถึงนะครับเอกสารชิ้นเนี้ย
ไม่เคยเห็นชิ้นนั้น พฤษภาธมิฬนี้ไม่เคยเห็นนะ
เคยเห็นเป็นข่าวบ้างแต่ไม่เคยเห็นตัวเต็ม
อ่า
นะฮะ
ฮะ
อีกครั้งเนี่ย
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งฮะในสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนโยบายปราบปรามยาเสพติดของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร
ครับ ครับ
นายคณิตซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการด้วยบอกว่าหลังจากทำรายงานเสร็จรัฐบาลขณะนั้นก็คือพลเอกสุรยุทธ์เนี่ยนะฮะก็ไม่เห็นจะเอาไปทำอะไรต่อ
ครับ ครับ
นี่ขนาดจะศึกษาเพื่อเล่นงานคนที่ตัวเองรัฐประหารบ้างนะฮะ
ไม่หรอก
ยังจะไม่เอาไปทำอะไรนี่เป็นอะไร
คุณจะไปเล่นอะไรเขาได้เพราะว่ากว่าจะไปถึงคนทำแล้วคนนั้นน่ะ ลูกน้องคุณโดนไปเท่าไหร่แล้ว
ครับแล้วก็คน
นะ
ระบบราชการมันคือตัวยิงฮะ
ที่ยุให้ปราบปราม คนที่ยุให้ปราบปรามเรื่องยาเสพติดกดดัน รัฐบาลพลเรือนให้ปราบปรามยาเสพติดเป็นใคร
นั่นสิฮะ
ฮะ
นะ
จัดไป
และสำหรับรายงานนะครับการตรวจสอบเหตุสลายการชุมนุมของนปช276 หน้าซึ่งมีข้อเสนอหลายประการหลังจากเหตุการณ์ผ่านไป1ทศวรรษนายคณิตบอกว่าไม่มีใครทำอะไรเลยนะฮะ
ครับ ครับ
รายงานนะครับฉบับนี้เผยแพร่เมื่อปี
ครับ
2555 ครอบคลุมช่วงระยะเวลาระหว่างเดือนเมษายนจนถึงพฤษภาปี
ครับ
53 เจาะลึกรายละเอียด
ครับ
13 เหตุการณ์สำคัญเช่น ความรุนแรงนะครับที่สถานีดาวเทียมไทยคมเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนนะครับมาตรการปิดล้อมของสช 13-18 พฤษภาคมกรณีการเสียชีวิตนะครับของพลตรีขัตติยะสวัสดิผล นะฮะซึ่งในเหตุการณ์ทั้งหมดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ครับ
92 คนบาดเจ็บกว่า 600 คนอ้าวแล้วที่คุณไปยืนยิงกันที่BTS ใส่คนในวัดนี่อันนี้ไม่ได้รวมนะ
อืม
คุณคนนี้ไม่สนใจเรื่องนั้นละฮะ
น่าจะมีนะฮะน่าจะมีเหตุการณ์นั้นอยู่นะฮะก็คือ6ศพวัดปทุมเนี่ย
อืม อืม ฮะ
ก็มีอยู่แล้ว เรื่องนั้นเนี่ยมันไปถึงศาลแล้วด้วยศาลชี้มาแล้วว่า
ครับ
ทหารยิง
นะฮะ
ชัดเจนนะฮะหน่วยไหนยังไงศาลชี้มาหมด
นะฮะและเมื่อรายงานเผยแพร่ออกไปก็มีเสียงวิจารณ์นะครับเน้นบทบาทของชายชุดดำทั้งที่เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้พิสูจน์เช่นรอยกระเทาะบนรางรถไฟฟ้าที่คล้ายรอยกระสุนปืนซึ่งถูกอนุมานว่าเป็นรอยกระสุนจากชายชุดดำที่ยิงตอบโต้
นะครับ
อืม
ทหารซึ่งฝ่ายทหารเองนะครับก็อ้างว่าเป็นความชอบธรรมในเหตุการณ์6ศพวัดปทุม
อืม
นะฮะ
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาอาจารย์พวงทองภวัคพันธ์นะครับผู้ประสานงานศูนย์ข้อมูลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมกรณีเมษาพฤษภาปี
อืม
53 หรือสปช.องค์กรภาคประชาชนที่ทำงานคู่ขนานกับคอป.ของอาจารย์คณิตเนี่ยนะฮะวิจารณ์รายงานฉบับนี้ว่าเป็นการออกใบอนุญาตให้ลอยนวลพ้นผิด
อืม อื ม อืม
นะฮะ
คอป.ชุดอาจารย์คณิตใช่ไหมฮะมีภารกิจ3ประการคือตรวจสอบค้นหาความจริงเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบและหามาตรการไม่ให้เกิดรุนแรงซ้ำอีกในอนาคต
อืม
ตอนหนึ่งในรายงานระบุว่า
อืม
ให้นำตัวผู้กระทำผิดมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งจะต้องมีความเป็นธรรมเสมอภาคและไม่เลือกปฏิบัติ
นะฮะคุณคณิตก็ตอบกับทางแมทเทอร์นะฮะว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมเป็นที่พึ่งกับคนไม่ได้ก็ไม่มีทางยุติธรรมความขัดแย้งไม่มีทางยุติความขัดแย้งในการเมืองไทยได้เลยและยอมรับว่าเป็นไปได้ว่าเหตุรุนแรงอย่างเช่นปี
อืม
53 หรือพฤษภาธมิฬปี 35 มีโอกาสกลับเกิดขึ้นมาได้อีกนะฮะอันนี้แกพูดเป็นในๆอะไรหรือเปล่า ว่ากระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมอ่ะ
ก็ ระบบพ้นผิดลอยนวลเนี่ยมันเป็นคำที่ใช้กันและหนังสือเล่มนี้ก็ใช้ตัวนี้เยอะและหนังสือหนามากเนี่ยนะ
นะฮะ
ไปดูได้ในห้องสมุดทุกที่น่าจะมี
นะฮะอันนี้กรณีของอาจารย์พงษ์ทองใช่ไหม
แต่
ฮะของอาจารย์พวงทองเป็นรายงาน
มันเป็นรายงานเนี่ย แต่หลังจากนั้นมาเนี่ย ไอ้การพ้นผิดลอยนวลเนี่ยร้อยผิดลอยนวลมันก็มีและการเยียวยาเนี่ยกลับไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม
หลังจากนั้นมีการเยียวยา
ก็คนที่ถูกเยียวยาก็โดนรู้สึกจะโดนดำเนินคดีด้วยไม่ใช่เหรอใน
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
กรณีของการเยียวยาคนเสื้อแดง
ก็เป็นคดี
มีการกล่าวหากันว่าเงินเยียวยาเนี่ยเยอะกว่าเจ้าหน้าที่ที่ลงไปภาคใต้อีก
ฮะ ใช่กลายเป็นว่าเยียวยาผิด
อืม
ทั้งที่จริงเยียวยาเนี่ยเยียวยาไม่หมดนะ
อืม
อ่า
พูดง่ายว่าให้แต่เงินความเป็นธรรมยังไม่ได้ให้
อืม
อ่า
ก็ยังบอกว่าเงินนั้นเยอะไปอีก
ใช่คือกระแสสังคมมัน
อืม
หนักหนาจริงๆนะเรื่องนี้
เถื่อนมาก
นะ
ใช่ต้องใช้คำนั้นแหละครับต้องใช้คำนั้นแหละครับ
เถื่อนมาก นะฮะ
ไม่รู้นะวิโรจน์ผมกลับรู้สึกว่า บางครั้งการไม่ตรวจเนี่ยมันทำให้มันเป็นบาดแผลที่ร้าวลึกกว่า
อืม
เพราะเราสามารถสู้กับการที่เขาอย่างนี้ได้แต่เขาออกมาแล้วเขาปิดปากคุณดูรายงานเสื้อแดงแต่ละชิ้นที่ออกมาดิ
ใช่ไหม พี่กลัวเขาสะสางใช่ไหม อ่า อ่าใช่
มันเป็นการแบบเผาซ้ำอ่ะมันเป็นการยิงซ้ำอ่ะ
อืม
ฮะ
มันเจ็บปวดกว่าและในระยะยาวเนี่ยมันน่าอับอายจริงนะวันนี้หยิบออกมาอ่านดิอ่านได้เหรอแต่ละชิ้นน่ะ
อืม อืม
และนี่นะยังดีนะเจ้าพวกม็อบเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้อ่านนะแค่ได้ฟังได้สัมผัสเรื่องนะถ้าหยิบเอารายงานนั้นมาอ่านนะพวกเขาจะช็อก
อืม อืม
พวกเขาจะช็อกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยตอนที่เขาเด็ก ผมบอกตรงนะมันไม่ต่างจากตอนที่เราเด็กๆแล้วเจอไอ้ภาพไอ้
อืม อืม
ต้นมะขามที่แขวนกันยิงอ่ะไปอ่านเอกสารนั่นเนี่ยอันนั้นมันหนักมันไม่ใช่ศพเดียวไง
อืม อืมอืม
กี่ศพอ่ะ
99 ศพ
อืม
และไอ้
ที่ตัวรายงานนะ
วิธีเขียนพุทออกมาอย่างนั้นนะ
อืม
วิธีเขียนด้วยแล้วก็โอ้โห ผลข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้หลักฐานนะ
อืม
คือส่วนใหญ่โดนที่หัว แล้วก็จะมีคำอธิบายบิดๆได้
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยมันควรต้องอัปเดต
นะ
อย่างเงี้ยประชาไทยควรจะพิมพ์ใหม่ว่าหลังจากนั้นที่มันมีคดีความแต่ละอันนั้นที่มันตามออกมา
อืม อ่า เปิดไปรีวิวใช่ไหม
ว่าอัปเดตมาให้เห็นเลยไงว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณตัดสินตรงนั้นน่ะ
report พวกนั้นมีปัญหา
ผลจากคำตัดสินในแต่ละเรื่องมันต่อเนื่องมายังไงอนุสรณ์ครบ20
อืม อืม
ปีนะผมว่านะ
นะ
วัดมีงานให้ชูวัฒน์ทำอีกแล้ว